บ้านหลังนี้ถูกทิ้งร้างมานาน ว่ากันว่ามีวิญญาณอาศัยอยู่ เด็กๆแถวนี้ไม่กล้าเฉียดใกล้ แต่ฉันไม่เชื่อเรื่องผี ฉันอยากพิสูจน์ มาดูกันหน่อยจะเป็นไรไป ฉันพึมพำกับตัวเอง ประตูผุพังเปิดออกอย่างง่ายดาย ข้างในมืดสนิท อากาศเย็นยะเยือกจนขนลุก ฉันเดินเข้าไปอย่างระมัดระวัง ฝุ่นหนาเตอะจับทุกสิ่ง มีใครอยู่ไหม ฉันตะโกนออกไป เสียงสะท้อนก้องในความเงียบ ทันใดนั้น แสงสีฟ้าเรืองรองก็ปรากฏขึ้น ลอยวนอยู่กลางห้อง มันค่อยๆขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นร่างโปร่งแสง เจ้ามาที่นี่ทำไม เสียงกระซิบแว่วมา ฉันตกใจจนแทบหยุดหายใจ ข้าแค่อยากรู้ความจริง ฉันตอบตะกุกตะกัก วิญญาณนั้นยิ้มเศร้า ความจริงคือ บ้านหลังนี้ถูกสาป มันจะกักขังทุกสิ่งที่เข้ามา ฉันกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก ฉันรู้แล้วว่าทำไมบ้านหลังนี้ถึงได้ชื่อว่าบ้านหลอน และฉันก็กำลังจะติดอยู่ที่นี่ตลอดกาล